ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถลงอนาคตของเมสันกรีนวูดดาวยิงอนาคตไกลเรียบร้อยแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าสโมสรสอบสวนเป็นการภายในเกี่ยวกับเรื่องเมสันกรีนวูดเสร็จสิ้นแล้วและอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการตัดสินใจก่อนจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เป็นที่เข้าใจกันว่าเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง กรีนวูดถูกตำรวจจับกุมพร้อมตั้งข้อหาพยายามข่มขืนกักขังหน่วงเหนี่ยวบังคับขืนใจและทำร้ายร่างกายซึ่งทำให้เขาถูกสโมสรพักงานก่อนที่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ตำรวจจะยกเลิกการดำเนินคดีกับกรีนวูดแต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอสอบสวนนักเตะเป็นการภายในล่าสุดแมนยูออกแถลงการว่าหลังจากที่มีการถอนฟ้องเมสันกรีนวูดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการสอบสวนอย่างละเอียดเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับเขาเรารับฟังข้อมูลจากบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหลายคน หลังจากผ่านกระบวนการต่างๆตลอดจนการสอบสวนเหยื่อผู้ถูกกล่าวถึงเราเคารพสิทธิ์ของเธออย่างเต็มที่และเราขอรับผิดชอบเมสันในฐานะลูกจ้างเช่นกันกับการเป็นเด็กหนุ่มที่อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่เจ็ดขวบ และเป็นคุณพ่อคนใหม่ร่วมกับคู่ชีวิตขั้นตอนการค้นหาข้อเท็จจริงในการสอบสวนของเราเสร็จสิ้นแล้วและเราอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการตัดสินใจถึงอนาคตของเมสันซึ่งตรงข้ามกับข่าวลือในสื่อเพราะเรายังไม่มีการตัดสินใจใดๆในขณะนี้ความรับผิดชอบทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับ ซี อี โอ ทันทีที่มันเกิดขึ้นการตัดสินใจจะถูกอธิบายต่อสโมสรเป็นการภายในตลอดจนผู้ถือหุ้นภายนอกมันเป็นกรณีที่ยากลำบากสำหรับทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับแมนยูไนเต็ด และเราเข้าใจความคิดเห็นที่รุนแรงส่งผลต่อการปลุกเร้าความคิดของสาธารณชนเราร้องขอความอดทนในระหว่างที่เราทำงานกันในขั้นตอนสุดท้ายซึ่งจะเป็นไปด้วยความรอบคอบนี้